กรมอุตุนิยมวิทยานะครับทำนายทายทักไว้ได้แม่นมากเลยครับผม บอกว่าวันที่ 23 กันยาถึง 24 กันยานะครับ ฝนจะตกพายุจะเข้า โอ้ยเดี๋ยวครับ ตกไม่หยุดเลยครับ ตกไม่หยุดเลย หนาวสั่นไปหมดแล้วนะครับ แรงด้วยนะครับ ยิ่งคืนนี้อยู่คนเดียวด้วยเนาะโอ้ยคิดถึงเมียเลยเนี่ย นะครับ ดูฟ้าไม่มีเปิดเลยครับ เขาบอกว่า 23 ทั้งวันกับ 24 ทั้งวันเลยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่ บริเวณ โซนที่โดนพายุก็ ระมัดระวังนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ผมเป็นหวัดยังไม่หายเลยจากพายุลูกก่อน <laughs> นะครับ เสียงยังแหบๆอยู่ แต่มาวันนี้ก็โอเคนะครับ ฝากทุกคนดูแลนะครับ ตอนนี้ ลืมบอกไปว่าที่นี่คืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ตกแล้วครับ ตกตั้งแต่ 4 โมงแล้วครับ ตกลงมายังไม่ยอมหยุดเลยครับ แล้วมีท่าทีว่าจะไม่หยุดด้วยนะครับ ตลอดเลยตกตลอดเลยนะครับ แต่พอดีปลูกผักผลไม้ไว้เยอะนะครับ ก็เลยไม่เป็นไร มีลูกด้วยนะครับ ใครสนใจกิ่งก้านมะนาวตอนนะครับ ทักมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ทักมาได้นะครับ ขายนะครับ สวยๆทำเองกับมือเลยนะครับเนี่ยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนมาใหม่มันยังไม่ติดเนาะพวกนี้ติดแล้วนะครับ อันนี้ติดหมดแล้วนะครับ มะละกอสีแดงครับ พร้อมส่งนะครับเนาะระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกคนฝนฟ้าอากาศตอนนี้พายุเข้าเยอะนะครับ เข้าใจว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่าซูลิกพายุนะครับซูลิกนะครับระมัดระวังดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ทุกคนฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ